Boonto ครับ เอ๊ะ ทำไมผักบุ้งยังไม่กลับจากโรงเรียนอีกล่ะ หนีไปเที่ยวเล่นที่ไหนอีกนะเนี่ย Boonto ไปตามหาหน่อยสิจ๊ะ
ผมไม่อยากยุ่งกับเด็กใจร้ายหรอกครับคุณป้า
อ้าว ทำไมล่ะ มีเรื่องทะเลาะอะไรกันอีกล่ะเนี่ย
ฮะ ฮะแมลงวันหายไปแล้ว อี รองเท้าใครเนี่ย เหม็นเป็นบ้าเลย โอ๊ยเจ็บมือเจ็บจังเลย ฮะ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยผักบุ้งด้วย พวกเรามาช่วยแล้ว ฮะ มาเป็นกองทัพเลย
เราจะมาช่วยซ้ำให้เจ็บตัวยิ่งขึ้นดีมะ
จำฉันได้ไหม เธอดีดฉันจนหัวปูด ป่านนี้ยังไม่หายเลย ทำให้ฉันเจ็บต้องนอนในห้อง ICU เกือบตาย
ฉันก็เหมือนกันโดนเธอเอาไม้ตียุงตบซะน่วมไปทั้งตัวเลย
วันเนี้ยฉันจะเอาคืน ทำให้เธอหัวปูดเหมือนฉันบ้าง
ไม่เอาไม่เอาช่วยด้วยช่วยด้วย Boonto ช่วยผักบุ้งด้วย
ผักบุ้งอะยังเด็กอยู่นะ Boonto ทำผิดพลาดได้ Boonto ก็ต้องเป็นเหมือนพี่ของผักบุ้ง ต้องรู้จักให้อภัยน้อง ถ้าสอนแล้วเขาไม่เชื่อฟัง ก็ต้องใจเย็นๆไม่โกรธน้อง ไม่เบื่อที่จะสอนจะแนะนำ เขาถึงจะเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะจ๊ะ รู้ไหม
ผักบุ้งเธออยู่ไหนอะผักบุ้งกลับบ้านได้แล้วนะ ผักบุ้งเธออยู่ไหนอะ
เราจะกัดเจ้าเด็กใจร้ายนี่ตรงไหนก่อนดีนะ
ฉันขอตรงหัวนะ
ฉันขอดูดเลือดมันตรงมือเลยจะได้ตบยุงไม่ได้อีก
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันขอกัดตรงลูกกระตาก็แล้วกันจะได้มองพวกเราไม่เห็นไล่ตีทำร้ายพวกเราไม่ได้อีก
พวกเราลุมกิน
พวกเราลุมกินโต๊ะ
ผักบุ้งกลัวแล้วผักบุ้งจะไม่ตบยุงไม่ไล่จับแมลงวันอีกแล้ว
หยุดนะ
แกเป็นใคร
Boonto ช่วยผักบุ้งด้วย
อย่าทำร้ายกันเลยนะเราขอร้อง
ไม่ได้นายไม่เกี่ยวถอยออกไป
ผักบุ้งเคยรังแกพวกเธอแต่ทำไปเพราะยังเด็กถ้าเขาสำนึกผิดแล้ว เราก็ควรให้อภัยนะแล้วตอนนี้เขาก็ได้รับผลกรรมอยู่
พูดง่ายดีนะ นายไม่ได้เป็นพวกเราจะรู้อะไร
เราก็เกิดมาเป็นสัตว์เหมือนพวกนายนั่นแหละทำไมเราจะไม่รู้ มนุษย์ก็ฆ่าเพื่อนของพวกเราเอาไปเป็นอาหารเพราะมันเป็นผลกรรมที่เราเคยทำมาทำให้เราต้องเกิดเป็นสัตว์แบบเนี้ย ถ้าขืนเรายังทำบาปทำร้ายคนอื่นต่อไปอีกเราก็จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์ทุกภพทุกชาตินะ เรามาทำความดีด้วยการให้อภัยแผ่เมตตาให้กับคนที่ทำร้ายเราเพื่อสะสมบุญไว้เยอะๆดีกว่านะ สักวันเราก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์
ทำดีแล้วได้เกิดเป็นมนุษย์ ฟังดูเข้าท่าดีนะ
แต่ฉันไม่ยอม บุญกรรมอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่อง ฉันจะต้องดูดเลือดมันแก้แค้นให้ได้ นายมาขวางฉันทำไมหลีกไป
แต่ว่าเขาก็มีบุญคุณกับฉัน ฉันก็ต้องตอบแทนเขา
บินไปเลยพวกเจ้าปลอดภัยแล้ว โชคดีนะ
หมูตัวเนี่ยคือผู้มีพระคุณของเรา เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขา ใช่
ใช่ใช่ ใช่ใช่พวกเราจำได้แล้ว หมูตัวเนี้ยเคยช่วยชีวิตพวกเราไว้ ใช่
ถ้ายุงยังไม่หายโกรธเราจะยอมให้เธอดูดเลือดเราแทนก็ได้นะ
โอ้ยไม่เอาด้วยหรอก เลือดหมูจะไปอร่อยตรงไหน
ยกโทษให้เขาไปเถอะไม่อยากเกิดเป็นคนหรือไง
<laughs> ผักบุ้งผิดไปแล้ว ผักบุ้งขอโทษยุง และก็ขอโทษแมลงวันทุกตัวเลยนะ
ฮ่า ฉันขี้เกียจดูดเลือดเธอละ เลือดเด็กๆคงไม่หวานถูกปากฉันหรอก ไปดีกว่า
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะนายเป็นหมูมีน้ำใจ พวกเราก็ต้องช่วยอยู่แล้ว ลาก่อนนะ
เห็นหรือเปล่าบาปกรรมมีจริงนะดูสิตัวเล็กเหมือนยุงเลย
Boonto ผักบุ้งเชื่อแล้ว
แน่ใจนะว่าพอเข้ามาในห้องคุณครูก็ตัวเล็กแบบเนี้ย
ผักบุ้งแน่ใจ ผักบุ้งอะไล่ตีแมลงวันเข้าไปในห้องคุณครู แล้วก็รู้สึกเหมือนกับสลบไป ตื่นขึ้นมาก็ตัวเท่านี้
อ้าว Boonto
ผมอยากให้คุณครูช่วยเหลือผักบุ้งหน่อยครับ
เอ้าได้สิ อ้าว แล้วไหนล่ะผักบุ้ง
หนูอยู่นี่ค่ะ อยู่บนโต Boonto เอง
เอ๊ะ ได้ยินแต่เสียง เนี่ยแล้วผักบุ้ง พร้อมนะผักบุ้ง ไม่ต้องกลัว ไม่เป็นอันตรายหรอก
เฮ้ยจะเชื่อดีไหมเนี่ย
ได้ผลแน่หรอครับคุณครูผักบุ้งจะกลับมาเหมือนเดิมได้จริงๆนะครับ งั้นเริ่มกันเลยนะครับคุณครู เฮ้อทำไมเป็นแบบนี้ล่ะครับคุณครู
เออ มันคงกำลังทำปฏิกิริยาทางเคมีอยู่แน่เลย
ฮะ
ฮะ ทำไมผักบุ้งกลายเป็นยักษ์ไปแล้ว ไหนคุณครูบอกว่าไม่พลาดไง Boonto Boonto ทำไงดี Boonto Boonto กลับมานี่ ฮะ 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 นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย เฮ้ยโล่งออกไปที เย้ชัยโย
แหมในที่สุดนะคะ เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ความฝันค่ะ
แต่ถ้าเด็กๆฝันอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะน้องคณะ
อะไรนะคะ ฝันว่าโดนแมลงวันกับยุงไล่ล่าเนี่ยนะคะ มันไม่สนุกเลยนะคะพี่แอม
พี่แอมหมายความว่าถ้าเกิดความฝันเนี่ยทำให้เด็กๆรู้ว่าบุญบาปมีจริงกระทำแต่ความดีไม่กล้าทำความชั่วเนี่ยความฝันนั้นก็คงจะดีมากๆเลยนะคะ
แต่ถ้าจะให้ถูกหลักวิชาเนี่ยนะคะ เราต้องหลับอยู่ในอู่ทะเลบุญค่ะ แบบว่าไม่ต้องฝันเลย หลับสนิท หรือว่าที่เขาเรียกว่า Deep Sleep ใช่ไหมคะพี่แอม
ถ้าเด็กๆทำได้ทุกวันอย่างนี้นะคะก็สมกับเป็นเด็กดีและเก่งมากๆเลยล่ะค่ะแล้ววันนี้การ์ตูน Boonto มีข้อคิดที่น่าประทับใจอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคิดก่อน
พ่อแม่พี่น้องและหนูๆทั้งหลาย พวกเราคือม็อบจากสมาคมยุงและแมลงวันสากลแห่งโลก ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องประกาศว่า อย่าตบอย่าตีอย่าบี้พวกเราเลยนะครับ พวกเราก็มีชีวิตจิตใจ กลัวเจ็บกลัวตายเหมือนทุกท่านนั่นแหละครับ ว่าไงเบิร์ด ใช่ใช่พวกเรากลัวตายจริงๆ แต่ก่อนเราก็เป็นคนเหมือนท่าน แต่เพราะเราทำบาปไม่ได้คบบัณฑิต จึงมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้ ถ้าพวกเราทำให้ท่านรำคาญ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆ เราไม่ได้เจตนาจะรบกวนท่านเลย แต่เพราะเราต้องยั้งชีพ เราจึงขอสัญญาว่าเราจะรบกวนท่านได้น้อยลงครับ
ถูกต้องแล้วครับน้องๆทุกคน เราไม่ควรไปรังแกหรือทำร้ายสัตว์นะครับ เพราะเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน เป็นเด็กเก่งและดีต้องให้มือของเราเป็นมือที่ให้ชีวิตแก่สัตว์ ไม่ใช่เป็นมือที่ทำร้ายสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับ หนูๆทุกคนจะได้แข็งแรง อายุยืนยืน สร้างบารมีได้นานๆยังไงล่ะครับ
วันนี้น้องๆ ก็คงจะได้รับทั้งความสนุกสนานและก็ข้อคิดดีๆ จากการ์ตูน Boonto กันไปแล้วนะคะ อย่าลืมมาติดตามชมกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าผักบุ้งเกณฑ์กายเนี่ยจะสร้างวีรกรรมอะไรให้เราได้ชมกันอีกค่ะ
และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยในรายการ หรือแนะนำรายการ ก็สามารถเขียนมาที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เวลาของเราหมดลงอีกแล้วล่ะค่ะ คณะเนี่ยนะคะ อยากฝันว่าเขาต่อเวลาให้เราจังเลยล่ะค่ะพี่แอม
เขาต่อเวลาให้เราแน่นอนค่ะน้องคณะ แต่ว่าต้องเป็นสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกับพี่แอม
และน้องคณะได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋ออ๋อ คุณป้า พอแล้วครับ พอแล้ว
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว Boonto
โดนเหมือนกันเลย ครูของพวกเธอเขาไม่มาสอนพวกเธอแล้วล่ะ
ทำไมล่ะครับครู
นี่คุณครูใหญ่กว่ากำลังพูดถึงครูประจำชั้นของพวกเราแหละ
เห็นบอกว่าจะลาออกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
ลาออก
ส่วนใครอ่ะที่โกหกว่าแปรงฟัน ไม่ช้าฟันก็จะหลอ ทีนี้ละป้าก็จะรู้ว่าใครอ่ะโกหก
อย่าลืมติดตามชม Boonto หมูเพื่อนซีในตอนต่อไปนะคะ
เธอได้ทำเพื่อฉันมากมาย จนวันหนึ่งได้มารู้จึงเข้าใจ เธอให้ในสิ่งที่ฉันไม่เคยที่จะได้รับจากใคร มองที่ปลายฟ้าไกลสุดตา ฉันได้พบว่าเธอคือความหมาย ที่จะพาฉันไปบนเส้นทางอยู่แต่กับสิ่งที่ดีๆคำที่เธอนั้นคอยบอกกัน ให้ความดีเข้าไปอยู่ในใจฉัน ฉันได้เห็นเธอคอยอยู่ข้างกัน ก็อุ่นใจ เพราะมีเธอ ฉันไม่เคยที่จะได้รับจากใคร มองที่ปลายฟ้าไกลสุดตา ฉันได้พบว่าเธอคือความหมายที่จะพาฉันไปบนเส้นทางอยู่แต่กับสิ่ง